แม็กลาเรนแล้วก็
วิชาเดียว
เราก็
เราก็มีแค่คันเดียวถูกปะเออเราก็มีแค่คันเดียวส่วนตัว
เอ้ยเสี่ยวไหมตั้มอยู่ไหนวะ
ครับครับเฮีย
โอ้โหดูปืนแต่ละคนในเฮีย
โอ้คิดมาก
คิดถึงพี่หมึกคิดถึงพี่หมึก
ครับน้องบอส
อันนี้มาไหมครับเนี่ย มาไหมครับ
ครับผม
line up ไหนครับ line up ไหนครับ
ว่าจะทำกากินังอ่ะมาเล่นกันในประเทศอีกรอบหนึ่งดีปะ
ดีครับ ดี ลั่นๆกันไปไง
เอางี้ละก่อนกากินัง
อุ้ย
ในประเทศอ่ะเดี๋ยวขอคอนขอจิ้มมันนะ
อุ้ย
คอนไหนโฮปจะมาทำเหรอพี่อาร์ต
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้พวกเสี่ยว
อ้าวอ้าวอ้าว
เป็นไร
พี่หมึกครับ
ครับ
แล้วพี่หมึกจะในกากินังนี่จะมีพวกรีวายพวกอะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ
ไม่มี
จะเดินเว้ย
รีวายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยมันไปไหนแล้วไม่รู้
นึกว่ารีวายจะไปอยู่กับพี่หมึกไง
เจนใหม่เจนใหม่เจนใหม่
อันนี้ลุงแต่ไหนครับเนี่ย
จากดาวอ่ะจากดาวส่วนใหญ่มาจากดาวกัน
ไม่จากคุณหมึกคุณรู้ไหมครับว่า
ครับคุณอาร์ต
มองข้ามแก๊งหนึ่งไปนะครับ
ใครครับ
KOD
แป๊บนึง
ใช่หรอ
ไหนครับไหนเอาดี
ใช่หรอเทลดีจะมาทำหรอเอาดี
นี่ฮะ
เฮ้ย
ๆลูกพี่ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
เออป้ามันไหวปะวะ
ลูกพี่อาร์ตมีแต่ผู้หญิงเว้ยจริงๆนะ
น่าจะรู้อยู่อ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เออทำไมถึงมีลูกสาวพี่อาร์ต
ตอนทีพี่แทงซ้าย
ตอบให้ได้นะ
ฮะ
ป้าพูดเลยนะ
ปืนสีขาวนี่คือปืนอะไรอ่ะ
ปืนคือปืนอะไรวะบอส
ปืนโคตรสะอาด
ปืนพัดครับปืนพัด
ปืนโคตรสะอาดมึงตอบดีว่ะเอานี่ก็ขาวนี่
โอ้โหเพิ่มกระสุนยิงไกล
น้องถอดรองเท้าเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้แจ๊
อ้าวฮันเตอร์
แต่ว่ากระสุนเก่ามันใส่ได้แค่3 นัดเองนะพี่
มาตามได้ไงเนี่ย
คืออะไรกระสุนเก่าใส่ได้3 นัดถามจริง
กระสุนสีดำอ่ะ
อ๋อ
3 นัด
ไป
พี่อาร์ตมีปืน5ด้วยเหรอ โอ้ไอ้เหี้ย
เชียวเชียวเฮ้ยงานปวดหัวไวหมึกมา
ไอ้ตั้มตีก่อนเลยป่ะดับฝันก่อนเลยป่ะ
เออ
อะไรไม่เอา
ผมกลัวต้องมาแก้แผนกับพี่หมึกอีกแล้ว
เรียกปั๊บอ่ะ
เจอตึงว่ะเจอตึงว่ะเฮียเจอไอ้ภูมิว่ะ
ไอ้หมึกแต่ว่าถ้าหมึกอยาก
อะไรมึง
น็อตเล่นกับเปียกได้นะเปียกไม่อยู่เดี๋ยวมันเฮดอ่ะเปียกไปสร้างแก๊งเองแล้ว
เอาดิเปียก
มาดิกูชนหมดอยู่แล้วมาดิกูตบตอกกันมาดิ
จะตอก
กูขอนอกเรื่องหน่อยปะ
เอาพี่
เอาดิ
ไม่ไอ้ตั้มหน้ามันเหมือนโอซีเลยวะ
อะไร
เอาหล่อยแกเอาหล่อย
พูดเราหล่อเพื่ออะไรเออพูดถักหน้าไอโดนดิโดนไอเปียกเราเนี่ย สมน้ำหน้าพี่อาร์ต
นายจะหล่อเลยเหรอ
เปียกเอายาดมให้กูด้วยนะ
เปียกเฟนดีอยู่ด้วยป่ะเปียก
เฮนดี้อยู่ฮิโรชิกับไอ้ฟ้าเปล่า
ใครพูดมากวะใครพูดมากวะไหนใครพูดมากไหนใครพูดมากวะ
มันไม่มียาไม่มีอะไรเปียกไอ้เหี้ยมันแพ้มันไม่มีเพนมันใช้ปั๊มไม่ได้
มึง
มึงก็ลองปั๊มเพนกันเดี๋ยว
มีเก็บเสียงมีเก็บเสียงไม่เอาหรอกไม่คุยด้วย
เฮ้ยเหี้ยภูมิกูตาย
เออมึงลำมันดิดูดิมันจะปั๊มยาปั๊มอะไรยังไงอะ น่ะเป็นไงล่ะมึงกูบอกแล้วว่าอย่าแทง เออโดนซะมึง
รถประมูลเขาไม่รีเหรอรถประมูลอ่ะ
เฮ้ย
นั่นสิครับนี่ไงอ่ะนั่นไงเสียงไอรีวาย เสียงไอรีวายนี่ไง เออ นี่ไงมันจะมาหาบอสเนี่ยบอสเก่ามาแล้ว
ไอ้นี่มัน
ถ้ารีวาย
ถ้าลั่นเหรอ
ไอ้มาหาเนี่ยมาหาพี่ภู
อันนี้คือมัน reunion เหรอ
fake ว่ะเหี้ย fake เดี๋ยวคน fake คุยกัน
fake เดียว
เสียเป็นไรเนี่ย
เหมือนงานเลี้ยงรุ่นเลยว่ะเฮีย
เดี๋ยวคน fake คุยกันไอ้เหี้ย
ไม่ไหวว่ารีวายอย่างงี้ไม่เคยผูกมาเลยเว้ย
อะไรครับอยู่กับพี่ภู
หางกระดิกมาแต่ไกลเลยรีวายอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยว่ามันเป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ลำแม่งดิ
ไอ้รีวายมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงหายไปไหนมานี่
นอกสังกัดแล้ว
ทำงานแล้วเหรอเย็ด
เย็ดหล่อเย็ด
เป็นสภาเป็นสภาใช่ปะ
เหี้ยขาดรีวายไปในประเทศขาดตัวสเกลเนี่ยบอกให้
จริงนะจริงนะจริงนะ
ลายสเกลมันอะ
ลายสเกลอะต้องขอบคุณมากที่หมึกเป็นคนจูนมาให้ ใช่ไหมคุณรีวาย
เรื่องจริงเอาอย่างนี้หมึกอันนี้คือเรื่องจริงไหมที่ พายุไปให้พายุไปทำกากีนังแล้วเองทำกากีแดง
ฮะ
คืออะไรพี่อาร์ต
พี่อาร์ตมันเล่นพี่อาร์ตมันเล่นหมดเลยนะ
เออปืนทองปืนห้าไม่ต้องใช้นะ
พี่อาร์ตแต่จะบอกว่าอย่างนึงนะพี่
สำนักเดียวไก่เปีย
คือจะบอกว่าที่นี่มันไม่มีฮิโรชินะเฮียพี่อาจจะตัวคนเดียวเลยนะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่กูก็ไม่ได้มาอยู่ที่นะ
โอเค
เขามาอยู่นี่นะยูซี่เอ้ยไม่ใช่คอลิเฟอร์
เยสอาคอลินเฟิร์สอะ
นัดหลุด
ไอพี่อาร์ตคนในแก๊งอยู่ไหนบ้างอะพี่
ต้องเดิมพันเก่งๆหน่อยนะพี่
ไม่พูดถึงนี่แหละอันนี้เนี่ยพวกมึงแต่งตัวไม่เป็นเลยนะไอ้เหี้ยกูสอนแต่งตัวไหม
อ๋อไอพวกผมรอใส่ชุดแก๊งอะครับ
บอกว่าเทพบุตรแต่งตัวเหี้ยอะไร
นายมีแก๊งเปล่า
กี่โมง
แต่งได้โคตรแก่แล้วพี่อาร์ต
อุ้ย
ที่นี่มันไม่มีฮิโรชินะ
พี่อาร์ตเหมือนมาให้เด็กแบบถอนเล่นอะ พี่อาร์ตมีคนถามพี่อาร์ต แก๊งที่พี่อาร์ตจะลงคือคอลินเฟิร์สถูกไหมครับมาขึ้นแล้วผมอยากรู้ว่าสูตรจะใส่สีไหนครับ
เออจะถามอยู่
ไม่คือสีดำอ่ะมันก็อาจจะเจอแบบ
สีนี่ด่าสีชมพูอ่ะ
มาจะเจอแก๊งโหดใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่เราก็เลือกต้องเลือกสีที่แบบว่าพอจะสู้ได้ก่อน
อ่ะสีอะไรอ่ะสรุปคืออ้อมพร้อมไปเยอะๆแล้วสีอะไร
ได้ก็ลองดูพี่ลองดู
เอาดีๆพี่กล้าใส่จริงเหรอ พี่ไม่กลัว
ไม่ได้คอนเป็นสีแดงได้ไง
อ่ะแล้วจะเป็นสีอะไรแล้วเป็นสีอะไร
น่าจะไปทางสีเทา
โอ้ยได้โจทย์แล้วได้โจทย์แล้วได้ไอ้เทาก็นี่ไงเปียกไม่ใช่เหรอ
เชงดิ
อะไรสีเทากูลงแล้วครับ
อุ้ยอุ้ย
เอาดิ
อุ้ยอุ้ย
ที่ว่าแข็งๆมาลงมาเทาเลยเหรอไม่สีขาวเหรอ
อะไรก็ต้องหลบทางต้องก้มมาต้องก้ม
ไม่เปียกไอ้มันมีจุดยืนของมันไงถูกปะล่ะ
คือกูอยู่เป็นอะ เพราะว่าโทรโหดที่กูดึงไว้แม่งก็ดึงกูของกูไปหมดเลย
อ้าวเขาก็อยู่ในมันเทมาก่อนครับอะไร
อะไรไม่อันนี้พูดให้ฟังพูดให้เขาฟังไง
ไม่อันนี้วิปเปอร์นะอันนี้วิปเปอร์นะ อันนี้ที่บอกว่า
ไม่พูดอะไรมา
น็อตเชงมีแต่โปรด้วยจริงปะ
โปรจริงครับมีอะไรเปล่า
เอาดิ
หักหน้าจัดเลย
เออนี่มาพูดหักหน้าไปเออโดนนะเปียกตรงนี้หลายคนเนี่ย
น็อตเชงที่ชนะไอ้แก๊งอะไรนะ
นาคอส
นาคอสล่าสุดโปรจริงไหม
อุ้ย
ไม่จริงพี่
อุ้ยอุ้ยไม่ยังไง
ไม่ฟังนะเว้ย
ไม่รู้ด้วยนะ
เรียกรูนมาถามเลย
ครับผม
ไหนรูนอยู่เหรอ
ใช่
รูนอยู่ไหนรูนอยู่ไหน
ให้กูโปรจริงสกอร์อุ้มคงไม่หาขนาดนั้นนะ
ครับ
อ้าวแต่เอาโปรมาชนะวงไฟไง
อ้าว
ชิวชิวร้องว่ะ
เปียกมีคนเล่นมึงนะ
มีแต่คนร้องกูอะวันปล่อยผีอะ
ทำไมเขาลองมันอ่ะ
ไม่รู้
แทงไม่ตายดิไม่ร้องได้ไง
ไม่พี่ภูมิแล้วยังไงเนี่ยผมเอาเพื่อนจินอะไรกลับมานะเพื่อนพี่บุ๊กกลับมา
เมื่อไอ้จินบอกโหใครจะกลับรถเช้งสภาพหัวแก๊งไม่เคยเข้าเมือง
เอ้นั่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงบวชอะไร
เฮ้ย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 
ได้ไหม
ไอเซเว่นซิตี้
เอ้ยน้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขาอยู่ด้วยเขาพี่เขาขออยู่ด้วยมึงก็รับพี่เขาไปดีไม่ได้ว่า
แต่แบบ
ไอ้เปียกมึงทำอะไรกูไว้วะ
เอ้ย
อ้วน
เดียเพชรกอรี่มึงทำเดียอะไรเดียเพชรกอรี่ไว้กูถาม
อะไรกูทำอะไรกูก็มาใส่สีสูตรเหมือนกูแค่เรียกมันมาตีนกูแค่นั้นเองจะโกรธอะไรขนาดนั้นวะ
กูกระทืบมึงแน่เหี้ย
กระทืบกูเรื่องอะไร มีตอนที่เข้ามันกูแจ้งใบหน้า
สอใจเย็น
แต่ว่าแต่ละคนนี้ก็เก่าๆกันเลยนะกูอยากรู้
แขนกูจัดเลยอ่ะ
พวกมึงเปิดโทรศัพท์มา
ไม่มีเหี้ยอะไรอ่ะ
พี่ตั้ม
ฮะ
แต่แก๊งเนี่ยไอ้แรงตามลมแม่งมานะ
ไหนแก๊งไหน
แรงตามลมแม่งมานะ
มีแก๊งใครแก๊งใครแรงตามลม
แก๊งหลุยแก๊งหลุยอ่ะ
อ่ะดีๆอยู่ไหน
เดี๋ยวผมขอได้ปะล่ะ
แค่ชื่อแก๊งกูก็ไม่กล้าแล้วว่ะแรงตามลมไอ้เหี้ยมึงคิดดูกูจะเอาอะไรไปสู้กับธรรมชาติอ่ะ ไอ้เหี้ย กูไม่อยากกูไม่สามารถสู้กับธรรมชาติได้หรอกไอ้เหี้ย มึงคิดดูความแรงของมันอ่ะ คือลม
แล้วพี่จะตั้งชื่อแก๊งว่าอะไร
คืออะไรก็ตั้งในมันเหตุดิ
ไม่รู้
เหรอ โอเคพี่ไม่ว่ากันผมตัวคนเดียวเหมือนเดิม
โอ้เปียก
ไอ้จีนไอ้บุ๊ก
อะไรมึงอะไรมึง
เออ
อุ้ยอุ้ย
เออมึงพูดอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
ไม่เพื่อนตอนอยู่ก็เต็มที่แล้วไง
ปีศาจมา
เออตอนอยู่ก็เต็มที่อ่ะ
พี่ผมโดนล้อมอ่ะ
เฮ้ยเด็กเลื้อนแต่ไหนวะ
เฮ้ยเปียก นอเชนะนอเชนะเอาเลย เปกกี้เปกกี้ครับเปกกี้เอาเลย
ใครมีอะไรหนอเชงป่ะ
เปกกี้ครับเปกกี้
พี่ตาโปพี่ตาโป
เปียกเป็นไร
เปียกโอริโอ
อุ้ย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 
เปียกไม่กล้า
ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เออเอาดิเอาดิมึงเอาต่อดิเปียกเปียกเอาดิเอาต่อดิเปียก
ครับไม่เอาครับไม่เอา ไม่กล้าไม่กล้า
เปียกพาเพื่อนมาเต็มเลยเปียกโอ้โห
ไอ้แกงเปียกนะพี่ตอดอันนี้
พี่ตอดนี่คือเด็กพี่ตอดพี่ชาย
เอาเมื่อกี้เขาบอกว่าเปียกอะไรอ่ะเองพามาเหรอน้อง
ป่าครับพี่
เปียกโอริโอใช่ปะ
โอ้ย
พี่ตั้มไม่เคยพูดอย่างเงี้ย
อะไรเมื่อกี้เขาพูด พี่ตอดแต่ว่ารอบนี้เปียกไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะเปียกไปสร้างแก๊งเองแล้วปีก้าขาแข็งแล้วใช่ครับ
อ้าว ปีก้าขาแข็งแล้วเนาะ
ไปสร้างน็อตแข็งแล้ว
ชื่อแก๊งโซเยอร์ครับ
ไม่ใช่โอริโออ่ะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
พี่แก๊งโซเยอร์แล้วก็พี่คิมเป็นหัวแก๊งครับผม
โอ้ย
เขาไม่อยู่เปียกอย่าพูดไปเรื่อยดิ
พูดไปเรื่อยนะน้อง
ไม่รู้อะ
พี่ตั้มเป็นหัวแก๊งปะ
อุ้ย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมอยู่โอริโอครับอยากโดนกระทืบ
อ้าวอ้าว
เฮ้ยเหลืออะไรเนี่ยอันนี้เหลืออะไรเนี่ยอันนี้เหลืออะไรเนี่ยเฮ้ย
เขามาหาพี่เปียก
งานชุมแล้วนะผมว่าอย่างงี้
เปิดจีบแต่ค้างวะ
มันต้องขึ้นไปนี่
ไอ้หมึกมันบอกจะมาหาผม
หมึกอยู่นี่ไง
อยู่นี่ครับเฮีย
ไหนน้องหน้ามันบักมันนี่เดี๋ยวนี่เอามา
พี่เป้าสวัสดีครับ
ชุมชนเราอยู่ไหนวะไอ้ไหนโฟนอยู่ไหนวะ
แม่งมีแต่เด็กเกรียนตรงนี้กูบอกเลยนะไอ้พวกเด็กเกรียนไอ้ตัวฝั่งอะ หยอกหยอกน้องหยอก
ไอ้โฟน
อ๋อโอเค
อะไรเปียก
เอ้ยเอ้ย
เหมือนเชิดสิงโตตลอดเวลาเลย
มีเด็กเกรียนที่เขาสั่งอะไรก็ทำ
เปียกมาใครครับ
เด็กเดินนี่หว่า
เปียกมาใครอะเปียก
มาอะไรครับ
อ้าวไม่กล้าพูด
มาใครอ่ะเอ้าต้องปิดบังเหรอ
ปิดบังเว้ย
เอาแฟนนะครับ
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
อุ้ยเด็กมีคนมาอย่าเพิ่งซ้ำ
ตามันไม่กล้าเปิดตัวมันอายคนอ่ะ
รู้มือรู้มือ ไม่กล้าเปิดตัวก็นั่นแหละตามนั้นแหละครับ
ตอน
ครับพี่เปากูอยู่ไหน
ไอ้เปียกพาสาวมาเนี่ย
ไอ้เปียกมีสาวเนี่ยน้อง
เนี่ย
เอาปีใหม่เพิ่งพาสาวมาไอ้นี่
อุ้ยพี่ตอนพูดไม่ได้พูดไม่ได้ คนละคน คนละคนพี่
เชียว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 ไม่จริง
คนละคนคนละคนพี่
เอาอธิบายหน่อยเอา
ไม่จริง
นายเอากาวมาโชว์หล่อเลยนี่หว่านะ
กูขายกลับนะขายกลับร้องนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียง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 
ขายดิขายเลย
เสียงเอาดิเสียงไม่ยอมแล้วด้วยเสียงไม่ยอมแล้วด้วย
เดี๋ยว
ไอ้จำได้ไหมว่าไอ้เด็กเดิน
โอ้โหอ้าวอ้าวอ้าว
หานะ
โหไล่เอาหล่อเลยดิ ไม่แป๊บหนึ่งแล้วตรงเนี้ย ไอ้เจนนี่อยู่ปะวะ
โอ้เลียยับเลยเหรอ เลียยับเลยเหรอตั้ม
เป็นไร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 
เลียยับเลยเหรอโอ้
ยังไม่ลอง
ตอนแม่งอยู่กูนะเฮียไม่แลมันแต่พอนู่นแม่งแลยับเลยเลียยับเลย
ร้องดิร้องดิ มึง
ไม่ร้องหรอกเดี๋ยว
ร้องเลย
เราแกล้งกูเติมก่อนเดี๋ยวกูทืบมึงแน่ ตับปากไอ้กูทืบมึงแน่
อยู่กับสาวพี่ไม่ว่าหรอกน้องเอาเลยเต็มที่เลยตรงนี้ผู้ชายอยู่เยอะได้เองอยู่กับสาวเองพูดอะไรเอาพี่ให้ทุกอย่างเลย พี่ยอมเองทุกอย่างเลย
เจนนี่เจน
เพื่อน
นี่คือมึงจะหักหลังกูถูกปะ
เพื่อนเพื่อนหักหลังอะไร
เอาเลย
เป็นอย่างนี้ถูกปะ กูจะได้จำไว้
พี่ชายเขาให้ไปเล่นด้วย
ไอ้เจน จริงไหมที่ มึงจะต่อท้ายด้วยจินคอนดิเฟิร์สอะ
โอ้
ไปไกลดิมึงอะ โทษพี่โทษตั้งขอโทษพี่ ขอโทษพี่ชาย ไปดีกว่าไปฟาร์มดีกว่าชิว
มันพาลงไหนได้บ้างวะ
เมา
พาเราไปไหนตอนนี้
หารถเถอะไอ้เหี้ย คนอย่าง โอ้โหไอสัตว์ <coughs> จะมีรถโลวะ ไอ้ไม่ใช่รถโลไอ้เหี้ยรถสี่รถสี่ไม่ใช่รถโล
มีรถแรง
รถสี่อะมีไหม